ขอกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทั้งบ้านทุกทุกท่านเนาะค่ะมื้อนี้เบิกทรัพย์หน้าขี้กะมีสูตร จากผู้ใหญ่ใจดีเนาะค่ะซึ่งโอปอเป็นผู้ไปเรียนมาเมื่อวานนี้เรียนเบิดมือว่าซั่น บ่ธรรมดาเด้สูตร3ตัวตรงๆเพราะฉะนั้นผู้ใดอยากชมสูตร3ตัวรวยเร็วเนาะค่ะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe ให้ทางช่องในเด้อค่ะสถิติเก่านั้นบ่เคยพลาดบ่เคยหลุดเนาะพี่น้อง บ่เคยหลุดจักเที่ยสูตรตลอดชีพพร้อม เพียงแต่ว่าหาหลักร้อยให้เจอนะคะเพิ่นสิให้มาเพิ่นสิบ่ให้แค่หลักร้อยเท่านั้น ถ้ามีหลักร้อยแม่นๆผู้ใดมีหลักร้อยที่แม่นที่สุด ส่งมาทางช่องเนาะค่ะเบอร์โทรก็ add ไลน์เด้อค่ะเด้อมันจังสิเห็น 0928618214 นะคะหรือว่าโทรเอาก็ได้ 0928618214 ตอนนี้ทางทีมงานหาแค่หลักร้อยนะคะฝากกดไลค์กดแชร์นำแน่เนาะค่ะเป็นแนวทางโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมสำหรับแนวทางมีความเสี่ยงบัดนี้สิให้โอปอเพิ่นเป็นผู้อธิบายที่มาที่ไป ของสูตรคำนวณนี้เนาะค่ะ ค่ะสวัสดีโอปอค่ะ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับวันนี้เราอยู่ที่วัดนะครับวันพระเนาะ ครับ
ค่ะขออนุญาตเด้อวันพระก็ได้
มาขอโชคขออนุญาตภูมิเจ้าที่เจ้าทางนะครับคือวันนี้ลูกจะมาแบ่งปันแนวทางนะครับแบ่งปันสูตรฝากพ่อแม่พี่น้องนะครับก็มีผู้ใหญ่ใจดีนะครับก็คือคุณพ่อที่อยู่เพชรบูรณ์นะครับผมก็ต้องกราบขอบพระคุณนะครับที่สอนสูตรนะครับสอนสูตรให้กับผมเนาะก็เหมือนว่าเป็นลูกคนนึงเป็นลูกศิษย์ลูกหาคนนึงนะครับผมก็เป็นสูตร3ตัวนะครับเป็นชุด3ตัว3ตัวตรง3ตัวโต๊ดนะครับผม
เข้าตลอดได้บ่ค่ะ
อัน ก็ถามว่าเข้าตลอดไหมที่ผมไล่สถิติเก่าคุณพ่อดูนะถ้าเกิดเป็นเลขเบิ้ลอย่างเงี้ยเหมือนงวด336นี่คือหลุดนะครับ FC ครับ หลุดนะไม่ได้เข้าทุกงวดนะครับ
บ่
แต่ถ้าเบิ้ลคือไม่เข้านะครับ
ค่ะบ่เบิ่นเลย
ถ้าไม่เบิ้ลเนี่ยมันมานะครับมาทั้ง3ตัวตรง3ตัวโต๊ดนะครับไม่รู้จะตรงหรือโต๊ดนะครับอันนี้ผมไล่สถิติเก่านะครับ
อืม อืม
FC ครับ เป็นสูตร36หางของคุณพ่อเนาะ แต่ว่าคุณพ่อบอกว่าให้ทางโอปอเนี่ย ไปหาเลขหลักร้อยที่แม่นๆมานะครับ แล้วก็จับใส่เลยโอ้ผมเรียนทั้งวันเลยเมื่อวานผมเรียนกับคุณพ่อทั้งวันเลยนะครับเรียนทางโทรศัพท์นี่แหละครับผมคุณพ่อก็เมตตานะฮะคืออยากแบ่งปันนะครับคุณพ่อก็อายุมากแล้วนะครับผม
อืม
ก็เลยอยากจะแบ่งปันก็เอาโอเคขออนุญาตพูดแทนคุณพ่อเนาะ
เพิ่นได้จักปีแล้วค่ะ
เกือบ70แล้วล่ะครับผม
อื
ก็คืออยากจะ
มถ้าโอปอซื้อถูกนี่ก็สิแบ่งปันน้ำใจไปหาเพิ่น
แบ่งปัน ครับอยาก จะแบ่งปันไปให้คุณพ่อด้วยนะครับ
อืมเพราะว่าเป็นเจ้าของสูตร
เป็นเจ้าของสูตรนะครับอันนี้ลูกหลานก็ไม่ลืมนะไม่ลืมนะฮะเป็นสูตรของคุณพ่อ
เพิ่นจั่ง เพิ่นจั่งใดจั่งให้โอปอมา
เขาว่าดูท่าทางโอปอ เป็นคน ทำบุญอะไรประมาณนี้คือว่าบอกบุญคนอื่นอย่างเงี้ยครับ
อืม
ก็เลย บอกมานะครับถูกชะตาอะไรประมาณนี้นะครับผมก็เลย เอาปกติผมก็ได้สูตรมาทุกสูตรทุกสูตรที่อาจารย์ส่งมาแต่ว่า ก็ดูบ้างดูผ่านไปผ่านมาผ่านไปผ่านมาก็ดูทุกเจ้านะแต่ก็มาสะดุดกับของคุณพ่อของคุณพ่อคือชุด3ตัว3ตัวตรง3ตัวโต๊ดผมก็เลย เป็นคนที่ไม่ค่อยเชื่ออะไรนะฮะเป็นคนที่ไม่ค่อยเชื่ออะไรก็เลยคุณพ่อเมื่อวานโทรมาหาผมก็เลยว่าคุณพ่อครับขออนุญาตนะพ่อเนาะไล่สูตรเก่าๆของคุณพ่อมาให้ผมดูหน่อย
เอาสถิติมาเบิ่งหน่อยค่ะ
ดูก่อนเลยดูงวดล่าสุด
สถิติเก่าเป็นจั่งใด
มี 36หางนะครับ FC ครับแต่ว่าปล่อย36 หางก่อนแล้วก็จะ
ยกหันมาสิ
ตัดให้นะครับชุดเต็ม36หางนะครับนี่
อืม
อันนี้ชุดนี้นะครับ
นี่บ่อันนี้แม่นหยังที่มันเข้าแล้วบ่หรือบ่ทันเข้า
ชุดที่ออกไปเมื่อวันสองวันเนี่ย
โอ้แม่นอีหลีตัวล่ะมัน
ใช่ นี่
867เอ้าเข้าของเพิ่นอยู่ตัว
867 867ครับ นี่ผมก็เลยอยากมาแบ่งปัน FC นะ
โอ้จับนิ่งๆมันมีจักตัวนี่คือหลายแท้
36หาง แต่ว่ามันเข้าตรงโต๊ดนะครับผม
36พู้นบ่ อืม
เป็นอีกหนึ่ง
คือซื้อหมด
แนวทางที่น่าสนใจ
ทั้ง36เลย
ใช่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 
บ่มีหลุดแต่ว่า
แต่อย่าว่าเยอะเนาะ
มันหลายเนาะ
ผมก็ยังตกใจเลยว่าหลายแต่ว่าลองพิจารณาดูดีๆครับ
อืม เราก็ซื้อน้อยๆแต่ว่าต้องหาหลักร้อย หลักร้อยเพิ่นบ่ให้มาบ่ค่ะ
ท่านก็ยังไม่เก่งยังไม่เท่าไหร่ผมก็ไม่แน่ใจแต่ว่าให้ผมหาหลักร้อย
ท่านไม่ค่อยได้หลักร้อยมา
ใช่ อันนี้ถ้ามีหลักแปดนี่นะครับ
เอียงมาพี่จักหน่อยในทางพี่เบิ่งนำบัดนี้
นี่ อันนี้คือชุดล่าสุดที่ผ่านมา
อืม
นะครับ ใครจะว่าเยอะดูเพื่อความบันเทิงนะครับ
867 อันนี้มันออกตรงตัวนี้
ตรงๆนี่อ้าวเดี๋ยวจะให้ดู
ป๊าดออกตรงๆอยู่ตัวนี้
อีกอันนึง
อืม
หลักศูนย์
โอ้เดี๋ยวๆๆยกบังหันนี่ลืมกล้องนี่
เดี๋ยวเอานี้ก่อนเบิกทรัพย์ใจเย็นๆนี่มีหลายสูตร นี่อันนี้ชุด041
อืม
นี่ชุด 041นะครับ
อันนี้ย้อนหลัง
อันนี้ เขาเคาะระฆัง <laughs> เข้าแล้วเข้าแล้วนะครับ
โอ
นี่ชุด041นะครับ
้ ย้อนไปเลยบาดนี้
ชุด041เนาะอันนี้ผมให้ดูสถิติเก่าของคุณพ่อนะฮะ ที่ท่านให้สูตรมานี่นะครับอีกสูตรหนึ่งที่เข้า503 504นี่ท่านจดสถิติเก่ามาคือชุด36หางนะครับ
503ก็แม่นโอ้
นี่นะครับ ชุดนี้หากินได้ตลอดชีพเพิ่นว่าอย่างนี้เนาะท่านว่าอย่างนี้นะ
โอ้ ย้อนกว่านี้มีอีกบ่ค่ะหรือหมดอะ
มีอีกครับแต่ว่า
บ่ได้เฮ็ด
ถ้าเบิ้ลไม่ได้ทำผมทำแค่งวดืที่ใกล้ๆแค่นั้นเอง
อ ม
มีแต่งวด 336 นะครับที่หลุดนะครับ
ค่ะเอาล่าสุดแหน่ค่ะบัดนี้ โอ้แม่นของเพิ่นอีหลีตั่วล่ะ
แต่งวดที่เบิ้ลตรงไหนคืองวดที่ออก336อย่างนั้นหลุดครับถ้ามีเบิ้ลอย่างนั้นครับ เดี๋ยวเนาะ นี่นะครับ
อันนี้คือล่าสุดเนาะ 867
อันนี้คือล่าสุดครับ 867
โอ้น่าสนได้ละเนาะ
ผมก็เลยมันน่าสนใจไง ผมก็เลยเอามาฝาก FC
มีทั้งหมดกี่ตัวนะ
มีทั้งหมด 36 หางครับ
กันตัวละ10 บาทนี่ก็บ่ฮอดพันเนาะ
ใช่
แต่ว่าซื้อหลายบ่ได้มันหลาย
ครับ อันนี้เป็น 36 หางนะครับ
867มาตรงๆ
ตรงๆครับ
ค่ะบัดนี้ตอนนี้โอปอหาหลักร้อยบ่ค่ะ
ตอนนี้ผมกำลังเดินทาง <laughs> หาหลักร้อยอยู่ อย่างเช่น
คือต้องการหลักร้อยที่แม่นที่สุด
ใช่ ใครมีหลักร้อยแม่นๆน่ะ ทักหาผมด่วนเลย
โอ้แบบ
เนาะ ใครที่แม่นหลักร้อยเนี่ยครับ
คือถ้าหลักร้อยแม่นนี่คือถือเลยเลขถือสามตัวเลย
ไม่สามตัวตรงก็3ตัวโต๊ดละครับผม
โอ
ถ้าหลักร้อยแม่นนะฮะ
้
อันนี้ผมก็ไม่รู้หรอก ผมก็ไม่การันตีนะว่ามันจะเข้านะ
อืม
แต่ว่าถ้าติดเบิ้ลก็คือหลุดเลยแหละครับ
สามตัวนี่เขาตลอดชีพ
3ตัวตลอดนะครับแต่ก็ไม่รู้แหละ
แต่ว่าให้
อันนี้เป็นงวดแรกที่ผมได้หา
นอกจากเลขสิมาเบิ้ลนั่นบ่
ใช่ใช่ใช่ แต่ว่าถ้าหลักร้อยไม่แม่นก็หลุดเหมือนกันนะครับ ต้องหาหลักร้อยที่แม่นๆนะครับ สำหรับเซียนหลักร้อยที่แม่นนะครับผม
เอาผู้ใดเป็นเซียนหลักร้อยโทรหาโอปอด่วนเลยค่ะ
ใช่ เมื่อวานผมเรียนทั้งวันผมจดทั้งวันว่าตัวเลขมันต้องมาแบบนี้ต้องมาแบบนี้นะครับ
คือตอนนี้บ่ทันได้ปล่อยเพราะว่าหาหลักร้อยบ่ทันได้
ผมหาหลักร้อยยังไม่ทันได้ แต่วันนี้มาหาแม่เพชร แม่เพชรบอกมีหลักสี่ หลักร้อย
มีสี่กับหยัง
4กับ1นะครับ
สองหลักพุ่นนี่
2หลักเนี่ยผมอยากจะหาที่มันหลักเดียวน่ะ หลักเดียวที่เป๊ะๆนะ
เพราะว่าหลักเดียวก็หลายแล้วแม่
ใช่ใช่ มัน36หางนู่นแหละครับ มันเยอะนะ
เออ จังว่านี่ล่ะคันบ่ได้อีหลีก็สิเอาสูตรของคุณแม่เพชรหลักร้อยเพิ่นให้1กับ4มาแล้วแต่ว่าบ่ฮู้ว่าสิเอาหลักใดเท่านั้นเนาะ
ใช่ ใช่ เนี่ยครับ สมมุติ
คือตอนนี้ค่อยๆพิจารณาไป
เนี่ยผมเตรียมเอกสารเตรียมมาหมดเลย ถ้ามีหลัก4เนี่ยผมก็จะมาจับในนี้นะฮะ มาจับในนี้นะครับ มันก็จะ
คันหลักหนึ่งเดี๋ยวบัดนี้มีบ่อยู่หั่น
มีครับผมเอามาหมดผมทำการบ้านมาหมดเลยเพื่อ FC โดยเฉพาะนะครับ
ซื้อมันถูกสามตัวเลยว่าติ
ใช่
แต่ว่าหันหลักร้อยนี่บ่ทันได้ชัวร์ก็เลยบ่ทันได้ปล่อยเนาะ
สำหรับ ครับสำหรับแอดมิน
อันนี้เบิ่งคร่าวๆบ่จ้ะ
ใช่คร่าวๆคร่าวๆนี่อันนี้หลักหนึ่งมีหมดนะครับผมคำนวณให้พ่อคำนวณช่วยกันวิธีสอนคำนวณแบบนี้แบบนี้ได้36หาง
คร่าวๆไปก่อน คือขีดขาหม้องนั้น
อันนี้ผมจดผิดมันเบอร์
อ๋อมันหลายๆเมาเลข
<laughs> ใช่ใช่ใช่เมาเลข
เอาให้พิมพ์ว่ารอไว้เด้อค่ะ FC ผู้ใดที่หาหลักร้อยมาแม่นๆโอปอก็สิปล่อยเลยเพราะว่าตอนนี้บ่ทันกล้าปล่อยเพราะว่าบ่ทันมั่นใจหลักร้อยกำลังตามหาหลักร้อยเนาะจ้ะ
<laughs> ใช่ครับ ใช่นี่ไง เหมือนงวดก่อนที่ว่า041ใช่ไหม
อ๋อแม่น
หลักศูนย์เข้าเต็มๆเลยครับผม041
โอ้ซาสร้างได้พ้อช้าแท้เนาะ
041นี่แหละครับเต็มๆเลย
เป็นแนวทางเด้อส่งหลักร้อยมาพี่น้องส่งมาปุ๊บทางช่องก็สิเปิดเผยทันทีเลยเนาะโอปอเนาะ
นะครับ ใช่
ค่ะเอาพิมพ์ว่ารอไว้นะคะ
งวดก่อน หลัก8 867
อืม
FC สามารถดูได้
นี่ล่ะเราสิหาหลักมาได้บ่หาแค่หลักร้อย
ใช่นั่นแหละครับ FC อย่าเพิ่งว่าเด้อว่าเลขเข้าแล้วถึงมาเขียนไม่ใช่นะครับผม
มันพึ่งพ้อ
เพิ่งเจอนะครับ อย่าเพิ่งว่าผมเด้อ
เออมันพึ่งพ้อก็ต้องมีนับหนึ่งแล้วจั่งนับสองเนาะ
ครับ อืม
เอาไผรอพิมพ์ว่ารอไว้พี่น้องค่ะขอบคุณโอปอเนาะค่ะให้พิมพ์ว่ารอไว้เด้อค่ะ
ครับผม ครับ แล้วจะเก็บไว้ซื้อคนเดียวมันก็ไม่คือแบ่งปัน FC ดีกว่า
อืม บ่แบ่งจั่งใดหาหลักร้อยคันพ้ออยู่พี่น้อง
เออ ใครมีหลักร้อยนี่ทักหาผมด่วนนะ FC เนาะ
เออ ทักมาเลยเอาแบบบ่ต้องหลุดจักงวดเนาะ
ครับ เดี๋ยวจะรวยไปพร้อม ๆ กัน
สาธุค่ะ
<laughs> ครับผมครับผม